อ่าวันนี้มางาน Skin Sense นะครับก็ เออเขาเรียกว่าฟังเสียงเนี่ยเขาบอกว่าฟังเสียงผิว ฟังเสียงผิวหน่อยก็ผมว่าหลายๆคนอาจจะแบบละเลยไปแหละในใน ถ้าใครไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเขาจะรู้สึกว่า เราไม่ต้องดูแลก็ได้ เราใช้เฉพาะที่เรามีก็ได้ แล้วพอมันมีปัญหาเราค่อยจะไปแก้ไขที่ปลายเหตุอ่ะซึ่งผมว่าตรงเนี้ย การที่มางานเนี้ยผมว่าได้ข้อคิดอะไรไปเยอะมาก เพราะบางอย่างเราอาจจะแบบเตรียมตัวไว้ก่อนก็ได้ รู้ว่าผิวตัวเองเป็นยังไง รู้ว่าตอนนี้สภาพผิวตัวเองเป็นยังไง ก็มาปรึกษาคุณหมอก็ได้ หรือว่าแบบมาที่งานเลยก็ได้ หรือว่าไปที่เอ่อที่ที่ที่คุณหมอที่เขาทำงานอยู่เลยก็ได้นะครับผมว่า ดีนะดีนะ แล้วก็คนสมัยเนี้ยแบบเขาก็หันหันมาดูแลผิวกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหัตถการต่างๆ หรือว่าจะเป็น เกี่ยวกับแบบพวกสกินแคร์อื่นๆ หรือว่าแบบบางคนอาจจะ เราเห็นรีวิวเยอะเนาะช่วงเนี้ยรีวิวเยอะแยะไปหมดว่าแบบครีมนี้ดีฉันใช้แล้วสิวมันหายอ่ะ ซึ่ง จริงๆคนคนคนที่ซื้อไปแล้วหายมันอาจจะแบบแค่โชคดีเฉยๆที่ตัวเองไม่แพ้อะแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมานี่ผมว่าเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอแล้วมาแก้ไขที่ปลายเหตุ ซึ่งตัวผมเองอะก็เคยเคยแพ้พวกแบบสเปรย์ผมอะไรพวกนี้พี่ แล้วพอเรามาแก้ไขปลายเหตุอะคือสามสี่เดือนมันยังไม่หายเลยอะแล้วมาทิ้งรอยอีกเนี่ย ผมว่าตรงนี้ถ้าเรารู้ว่าส่วนผสมของพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้อ่ะเราแพ้อะไรอ่ะ มันจะช่วยให้เราระวังตัวได้เยอะขึ้นเลย เวลาเราแบบดูแลผิวหน้าตัวเอง
อย่างตัวแจมเองเมื่อกี้เห็นบนเวทีก็ถามคุณหมอหลายคำถามอยู่เหมือนกัน
ครับ
หลังจากที่เราถามคุณหมอแล้วเรารู้สึกบ้างไหมว่าจาก การดูแลผิวของเราที่ผ่านมากับการที่เราฟังคุณหมอวันนี้แบบเราต้องปรับอะไรไหมหรือว่าเราโอเค
อ๋อปรับครับเมื่อกี้ผมถามคุณหมอเรื่องการทาครีมไป ก็ผมทาครีมแบบมั่วมาก ก็คือถ้าเราเราได้ยินจากคนนี้มาว่า เอ๊ะต้องทานี่ก่อน ต้องทานี่ก่อนเราก็มาลองทำดูลองทำดู ซึ่งเราก็ไม่รู้จริง ๆ ว่าจริง ๆอ่ะมันควรจะทาอะไรก่อน อย่างเมื่อกี้คุณหมอก็บอกว่าถ้าสมมติ หน้ามันมันไม่ได้แห้ง เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทาพวกที่เป็นมอยเจอไรเซอร์หรือว่าแบบพวกที่เป็นน้ำตบอะไรก็ได้อะเราก็ทาอย่างอื่นไปที่มันควรจะควรอ่าที่มีประโยชน์กับผิวเรามากกว่าเงี้ยเออนี่ก็เป็นความรู้ผมใหม่ๆเหมือนกัน แล้วก็เข้าใจว่าเอ้ยเรามีครีมอะไรเราใช้ครีมอะไรแล้วดีเราก็ทาอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย อืมแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ ที่ช่วยแบบทำให้ผิวเราดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหย่อนคล้อยอะไรต่างๆ ผมว่าหลาย ๆ คนก็คงมีปัญหากันแหละ ด้วยว่าเราทำงานเครียดมาแล้วหน้าเราย่นอะไรมาอย่างเงี้ย มันก็มีนวัตกรรมต่างๆ ที่ไม่ได้ทำให้เราเจ็บมากแบบสมัยก่อนอะเออทั้งแบบทั้งฉีดทั้งใช้เครื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดเลย อืม
อยากให้ฝากเลยค่ะหลายๆคนที่ต้องการที่จะมาปรึกษาหรือว่ามาให้คุณหมอประเมินผิวให้ที่ หน้างานจะมีงานจนถึงวันพรุ่งนี้หนึ่งวันอยากให้แจมฝากหน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับงานนี้นะครับก็สามารถมาได้นะครับที่สยามพารากอนนะครับ ก็มีเอ่อมีงานจนถึงพรุ่งนี้แล้วอีกหนึ่งวันนะครับ ก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้แล้วก็มีแพทย์แบบ คือแพทย์เฉพาะทางจริง ๆ ที่เราไม่ต้องไปนั่งเดาหรือว่าไป search ในเน็ตเอาว่าเอ๊ะเรามีปัญหาอะไรกันแน่ แล้วเราก็จะไปพอ search เข้าไปเราก็จะแบบเริ่มเป๋ๆแล้ว อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ สุดท้ายเราก็หาสาเหตุไม่ถูกว่า ว่าเราเราเป็นอะไรกันแน่กับผิวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บางคนอาจจะไม่มีปัญหา แต่ว่าเรามาหาแนวทางในการที่จะแบบป้องกันให้ผิวเราอะ สุขภาพดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ สามารถมาปรึกษาได้เลยที่นี่นะครับ โอเค ขอบคุณครับ